ต่อไปนี้ต่อไปนี้จากใจคนพระรามสองนะ
อ่าคนที่อยู่ย่านพระรามสองนี่คือส่วนหนึ่งนะ
จากใจ
อืม ค่ะ
ใน ไลน์กลุ่มของพระผู้ใหญ่
อืม
เขาก็แชร์กันเขาก็คุยกัน
สะท้อนความรู้สึก
สะท้อนความรู้สึก
อืม
เอากันอย่างนี้ คืนวันศุกร์ที่สิบสี่ศุกร์ที่สิบสี่ที่ผ่านมานี่แหละ
ค่ะ ค่ะต่อเนื่องสิบห้า
มีผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่ง เขารวมตัวกันเขาจะไปฟังทักษิณพูดที่โรงแรมเซ็นทรัลเวิลด์
อืม ค่ะ
ที่โรงแรมเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละ
เซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์คืนวันศุกร์ที่สิบสี่เนี่ยคุณทักษิณแกจะไปจะไป speaking
ค่ะ
ก็ผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งเขาก็รวมกลุ่มกัน
อืม
เขาก็จะไป ฟังกันนะ แต่ แต่ ผู้ใหญ่กลุ่มนี้เขาก็บอกว่ารวมรถกันไปดีกว่าไหม
อืม
เขาก็นัดรวมรถกันที่วัดเสมียนนารี
เออเพราะ เพราะเส้นนั้นมันรถติดไง
เขาก็นัดเจอกันที่วัดเสมียนนารีเขาก็เอารถไปรวมกัน
แถวย่านวัดเสมียน
แล้วก็ไปคันเดียว
อ๋อพลูพูคาคาภู
ขากลับก็กลับร่วมกัน
มาที่เดิมใช่ไหม
ก็กลับมาที่เดิมที่วัดเสมียนนารี
ถึงจะกลับบ้านได้
ถูกต้องก็ต่างคนต่างก็เอารถไปจอดตรงแถวแถววัดเสมียนนารี
แถววัดเสมียน มันต้องพูต้องกลับมาที่เดิมเพื่อจะกลับบ้าน
รวมกลุ่มกันไปรวมรถกันไปขากลับมันก็ต้องรวมกลุ่มกันกลับรวมรถกันกลับ
อืม ค่ะคืนวันศุกร์
รถขายรถมันมันจอดอยู่ตรงวัดเสมียนนารีไง
รับทราบเลยอ่ะแล้วยังไงต่อ
โอเค ทีนี้อย่างนี้ จังหวะที่กลับจากเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยน่าจะสักสี่ทุ่มมาถึงวัดเสมียนนารีมาทางด่วนรถไม่ติดจังหวะนั้น
อืม สี่ทุ่มครึ่ง
มาสักสี่ทุ่มครึ่ง
อ่า
เกือบเกือบห้าทุ่มนะ
อ่า
กว่าจะ
ล่ำลากัน
อำลาอะไรตามสไตล์พี่ไทย
<laughs> ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขามีเวลาล่ำลากันเยอะไง
จากนั้น
เจอกันทุกวันยังล่ำลากันนาน
ก็ก็แยกย้ายบังเอิญบังเอิญมีผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ค่ะ
บ้านของเธออยู่พระรามสอง
พอดีเลยเหรอ
ผู้ใหญ่คนนั้นก็ ขับรถกลับบ้านแต่กว่าจะถึงบ้านนี่
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครึ่ง
เออเกือบตีหนึ่งเที่ยงคืน
โอ้โห
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นเธอจึงรับทราบว่ามันเกิดเหตุถล่มและมีคนตายหลายศพ
ค่ะ
แล้วเธอก็โพสต์ ระบายความรู้สึกออกมาคืออย่างนี้ คืนวันพฤหัสพอถึงข้ามเที่ยงคืนมันก็เป็นวันเอ่อวันเสาร์ที่
คืนวันศุกร์มาต่อเนื่องวันเสาร์
เอ่อคืนคือ พอคืนวันศุกร์พอข้ามข้ามเที่ยงคืนมันก็จะเป็น
คืนสิบสี่ศุกร์ วันเสาร์สิบห้า
วันเสาร์สิบห้า
ใช่
ทันทีที่ข่าวทางด่วนถล่มมันกระจายกันออกไป
ค่ะ
ผู้ใหญ่หลายคนก็รีบ โทรหารีบเช็คกันสนั่นหวั่นไหวว่าผู้ใหญ่คนนี้บ้านอยู่พระรามสอง
อืม เป็นไงบ้าง
เป็นอย่างไรบ้าง
หมายถึงอาการเป็นไงหมายถึงกลับบ้านอะอาการกลับบ้าน
เป็นอย่างไรบ้างเพราะกว่าจะแยกย้ายตรงเสมียนนารีก็เกือบเกือบห้าทุ่ม
สี่ห้าทุ่มโห
และเหตุเกิดมันตีหนึ่งกว่าๆทุกคนก็หวาดเสียวและเธอก็เป็นสุภาพสตรีสูงวัยด้วยทุกคนก็เป็นห่วง
อ๋อ เป็นผู้หญิงอืม
ขับเร็วนักก็ไม่ได้ทุกคนก็เป็นห่วงเธอ
กลางคืนอีกต่างหาก
ก็เช็คกันใหญ่เลย
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็มานั่งโพสต์ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยนะจากใจของคนพระรามสองจริงๆนะครับ
จากใจคนพระรามสองใช่ไหม จากใจเธอผู้นั้นละกัน เธอบอกว่า
ข้อความดังต่อไปนี้ ขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงอ่ะ ด่านดาวคะนองมันติดประกาศ ปิดตามใจตรูมาตั้งแต่พฤษภาคมหกเจ็ดถึงพฤษภาคมหกแปดตั้งแต่สามทุ่มถึงตีห้า
อ๋อเขาแจ้งไง
คือหลังสามทุ่มถ้าจะไปพระรามไม่ไม่ก่อนหน้านี้แล้ว
อืมใช่เขาแจ้ง
ถ้าจะไปพระรามสองโดยขึ้นทางด่วนต้องไปอ้อมทางสุขสวัสดิ์จอมทอง
สุขสวัสดิ์ อืม
ซึ่งก็กำลังทำรถไฟฟ้าป่ะ
พอดีเลย
ซึ่งกำลังทำรถไฟฟ้าอยู่อ่ะป่ะ
อืม อืม
ไม่รู้ แม่จุดๆๆทั้งมืดทั้งแคบมาก อีกทาง
ก็ไปออก
ออกไปทางถนนบรมราชชนนีไปออกพระรามสอง
อืมเพื่อไปออกพระรามสอง
เมื่อคืนเมื่อคืนก็คือเอ่อคืนวันศุกร์
อืม ศุกร์สิบสี่ต่อเนื่องสิบห้าอืม
สุภาพสตรีท่านนี้ผู้ใหญ่ท่านนี้บอกว่าเมื่อคืน
มาเส้น
มาเส้นนี้ก็คือไปทางบรมราชชนนีเพื่อที่จะไปออกพระรามสอง
ราชชนนีไปพระรามสอง ไปออกพระรามสอง
ออกจากสมีนารีสะดวกเลยแต่บิดามันก็สร้างทางปิดเลนวุ่นวายไปหมดหลายช่วงรถติดโคตรๆกว่าจะถึงบ้านเที่ยงคืนครึ่งหมดแรงเลยด้วยวัยของเธอก็น่าจะหมดแรง
เออพอขับรถนานอ่ะเกือบชั่วโมงอ่ะ
ก็น่าจะหมดแรงเกินเกิน
ขับรถเป็นชั่วโมงอ่ะ ใช่ไหมเป็นชั่วโมงอ่ะ
เห็นข่าว
ไปถึงข่าวเอคาน่ะที่เกิดเหตุอ่ะ
เมื่อเช้าแล้ว พอตื่นขึ้นมาปั๊บก็มาเจอข่าวทางด่วนมันถล่มแล้วก็มีคนตายเธอบอกว่า
น้ำตาซึม อืม
เธอบอกว่า
ข่าวเมื่อเช้าบอกตรงๆน้ำตาซึมไม่รู้ตัวมันเกิดซ้ำซากเกินไปแล้ว
จริง
จุกอก ชีวิตบัดซบสงสารตัวเองสงสารคนพระรามสองและคนผ่านเส้นทางนี้ที่ต้องเสี่ยงภัยไม่เว้นวันเห็นเจ้าหน้าที่ห่อศพ ห้าถึงหก คนตายที่ทยอยขนออกมาจากซากคานปูนที่ถล่มพังไปแล้วเศร้าใจที่สุด แม้ <coughs> แม้ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องเราก็เหอะมันเป็นการตายที่ไม่สมควรเลยไม่รู้ใครต้องรับผิดชอบบริษัทใหญ่ก็ซับผู้รับเหมาไม่รู้กี่บริษัทคนงานส่วนใหญ่น่าจะเป็นพม่ามากกว่าคนไทยชีวิตบัดซบไม่ต่างกับคนพระรามสองเลยมันคับแค้นเซ็งโคตรจริงๆตอนนี้
นี่คือความรู้สึกของของของ
อึดอัด
ของคนพระรามสองนะ
ของเธอผู้นี้ อืม
ก็พี่เพื่อนน้องก็ก็ก็ ก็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 ทำตลกใส่เธอ
ค่ะ
อยากจะให้เธอคลายความเครียด
ค่ะ
ความตอนหนึ่งที่พยายามพยายามจะทำตลกแต่เจ้าตัวจะตลกด้วยหรือไม่ไม่แน่ใจนะ
ตลกไม่ออก
ติดมาก
อืม
ถึงบ้านเที่ยงคืนครึ่งเลยนะครับ เรื่องระวังที่พระรามสองนี่จะให้ชาวบ้านระวังเองคงยากมากๆมันก็จริงนะ
เออนอกจากขับอ้อมประเทศกันไปเลยก็คืออ้อมหนีเส้นทางก่อสร้างทุกเส้นทาง
นอกจาก ขับรถอ้อมประเทศกันไปเลย
ที่ไหนมีก่อสร้างก็อ้อมหนีไปไง
เออ
อืม
พยายามพยายามที่จะทำตลกเพื่อให้สุภาพสตรีสูงวัยเอ่อเธอคนนั้น
แต่เธอคงไม่ตลกด้วยอ่ะ
เธอรู้สึกคลายแต่เธอคงไม่ตลกด้วยเธอระบายเลยเธอใช้คำว่า
ตลกไม่ออกอ่ะ โคตร
ชีวิตบัดซบ
สงสารตัวเอง
มันคับแค้นเซ็ง โคตรจริงๆตอนนี้เออ
อ่ะ วิถีชีวิตคนพระรามสอง
ไม่ไหว ชีวิตคนพระรามสอง
ค่ะ
ข้อมูลอย่างอื่นๆไม่ต้องเรียนกันก็ได้รู้กันหมดตั้งแต่เมื่อวานเสาร์อาทิตย์เสนอข่าวกันละเอียดยิบ
ใช่ทุกช่องทุกสื่อ
เช้าวันนี้ก่อนรายการเจาะลึกทั่วไทยผมเข้าใจว่าคงรับข่าวกันจนอยากจะอ้วกแล้วล่ะ
รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงรอสรุปสาเหตุเท่านั้นแหละ
อะไรประมาณนั้น
รอสรุปสาเหตุที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรยังไง
หกเจ็ดเกิดห้าครั้งใช่ไหมพระรามสอง
ห้าครั้งค่ะ
หกแปด เข้าแค่เดือนที่สามอีกหนึ่งครั้งใช่ไหม
สิบห้ามีนาไงที่ผ่านมา
แต่ครั้งแต่ครั้งแรกของปีหกแปดท่าทางจะยับเยิน
อืม ค่ะ
สาหัสกัน แล้วก็เป็น เรื่องที่ หวาดเสียวที่สุดสร้างอะไรที่คล่อมกับอะไร ถ้าจะสร้างอะไรที่มันคล่อมกับอะไรเป็นชั้นที่สองเป็นชั้นที่สาม
สูงมาก ยี่สิบกว่าเมตรอ่ะ
และถ้ามันพังลงมามันมันมัน
มันจะกระทบกับไอ้ชั้นรองลงมาที่สร้างเสร็จแล้วอ่ะอืม
มันไม่ถึงพื้นทันทีนะ
ใช่
มันจะผ่านไอ้ชั้นที่สองชั้นที่สามสมมติว่าคุณสร้างซ้อนชั้นที่สาม
ชั้นที่สองก็เสียหาย
ลงมามันก็โดนชั้นสอง
ก่อนที่จะมาชั้นล่าง
ก่อนที่จะถึงชั้นล่างโอ้โหไม่อยากนึกเลยนะหวาดเสียวจริงๆหวาดเสียวจริงๆเข้าใจเลยเข้าใจเลย
ค่ะ อืม
เรื่องระวังที่พระรามสองนี่จะให้ชาวบ้านระวังเองคงยากมากๆนอกจากขับอ้อมประเทศกันไปเลยโอ้โห
อันนี้ประชด
เจพระรามสองผู้ใหญ่ท่านนั้นเธอจะตลกด้วยไหมเนี่ย
อืมตลกไม่ออกหรอกอ่ะ
ตลกไม่ออกหรอก
รับทราบกันตามนี้นะนี่คือใจจากใจ
ไอ้อย่างอื่นที่จริงก็ ที่จริงก็เตรียมข้อมูลไว้เยอะนะแต่ขี้เกียจแล้วไม่เอาละนะ
อืมเราเข้าประเด็นเนื้อหาที่เราอยากนำเสนอดีกว่า
เอากันอย่างนี้ พักสักครู่เรียงอารมณ์นิดหนึ่งในช่วงหน้าเข้าสู่สาระจริงๆแล้วนะ
ค่ะนี่ก็สาระ
ด้วยความเคารพนะ ห้าครั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเราเอาคำให้สัมภาษณ์ของ ผู้ที่ควรจะต้องรับผิดชอบผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ มาเรียงต่อกันเราก็จะพบว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องที่ต้องรับผิดชอบในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในความสูญเสียที่เกิดขึ้นเอาแค่รอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งห้าครั้งมาเรียงกันนะ สักคลิปเดียวกันเลย สักคลิปเดียวกันเลย หนึ่ง เสียใจสองขอโทษ สามจะทำให้ดีขึ้นสี่รอสมุดพกบันทึกประวัติผู้รับเหมา เหมือนกันหมดเลย มาอีกครั้งก็คือเมื่อวันเสาร์ที่สิบห้าครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาคำให้สัมภาษณ์มาเรียงต่อกันก็พูดเหมือนเดิมอีก ผมชอบจังอาจารย์อมรนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างบอกว่า สถานการณ์ของพระรามสองมันเกินกว่าคำว่าวิกฤต และมันเกินกว่าคำว่าถอดบทเรียน เพราะมันจะถอดอะไรกันซ้ำๆซากๆถอดกันอยู่นั่นแหละยิ่งถอดก็ยิ่งตาย ศพที่เท่าไหร่ เมื่อวันที่สิบห้าศพสุดท้ายไหม ไม่รู้